พี่ปิงหนูเลิกกับพี่ป๊อบแล้วนะฮะเลิกกันแล้วเหรอเลิกกันก็ดีแล้วสิพี่อ่ะเคยบอกหนูไปตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าไอ้ป๊อบอ่ะเป็นคนไม่ดีใช่หนูน่าจะเชื่อพี่ตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าพี่ป๊อบเป็นคนไม่ดีหนูอ่ะไม่อยากเจอหน้าพี่ป๊อบอีกแล้วดีมากเอ่อพี่ปิง พี่ยังชอบหนูอยู่ไหมคะชอบสิเอองั้นพี่มาเป็นแฟนกับหนูได้ไหมคะฮะเออพี่ไม่โอเคเหรอคะเปล่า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 ครับพี่แค่ตื่นเต้นมากไปหน่อยอะพี่ต้องโอเคแล้วสิ โอเคมากเลยด้วยมันก็ดีเลยค่ะออนี้พิมพ์กินข้าวเลยอยังครับยังเลยค่ะยังด้วยเข้าทางงั้นเราไปหาอะไรกินกันไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองโอเคค่ะอะพี่ป๊อบาะโทรหาหนูแล้วเนี่ยรับเลยพิมพ์ แล้วก็บอกมันไปเลยนะว่าพิมพ์ะมีแฟนใหม่แล้วให้มันเนี่ยเลิกยุ่งกับพิมพ์ซะใส่หัวไปไกลได้เท่าไหร่ยิ่งดีมีอะไรอีกฮลัลโหลพิมพ์พี่ผิดไปแล้วอ่ะพี่ขอโทษเราคืยดีกันนะพี่เึงจะมาขอโทษตอนนี้ะเ,เหรอใช่น่ๆน,นอ่อองั้นพี่มารับหนูทีนะคะ พี่ปิงพี่ไปก่อนเลยนะหนูไม่แล้พี่ปอเข้าใจผิดอะ่ะแต่ว่าเรากำลังจะไปกินข้าวหนูไม่หิวแล้วโคเคไหมไปค่ะลือล้อนึ้ยเป็นห่วงพิมพ์มี่จังเลยเนี่ยข้อความก็ไม่ยอมตอบโทรหาดีไหม โอไปก็ไม่รับอีกไม่ได้ตัดสายแล้วหรอกเนาะบ้าไม่ใช่หรอกคนเป็นห่วงรู้ไหมเนี่ยหรือว่าไม่ว่างแน่เลยห,หนึ่งนาทีที่แล้วอา้าวว่างอยู่นี่ยังโพสห่วงว่าอยู่ข้าวอยู่เลยเนี่ยเย็นขนาดนี้แล้ว ยังไม่ได้กินข้าวอีกหรอหิวแย่เลย <c oughs> ใช่สิเราทำอาหารเราไปซื้อไปพิมี่ดีกว่า <c oughs> พิมม์มม่ีใจเิ้นเน้ยลยชอบกินเน่ๆเลยเอาปิดประตไูไม่เป็นไรโทรหาดีกว่า <c oughs> <c oughs> ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเนี่ยเราทำกับข้าวอร่อยอร่อยมาให้พิมพ์พกินด้วยแหละตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านพิมพ์แล้วนะฮัลโหลผมไม่ใช่พิมพ์ครับป๊อปคุณมีธุระอะไรกับพิมพ์เหรอไอ้ป๊อปป๊อปเหรอนี่นี่ทำไมแกไปอยู่กับพิมพ์พได้อะแล้วทำไมแกถึงมารับโทรศัพท์ของพิมพอะ่ะเอา กกูกับพีมเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันจะรับสายให้กันก็ปกตินี่มึงเมื่อไหร่ใครวะเนี่ยโทรมาหาแฟนกูทำไมเนี่ยไม่รีไปดิองนนั้นมันคือีกันพีเหรอ หรอคะไม,ไม่รู้ชายที่ไหนโทรมาเหมือนกันบอกว่าจะมาส่งข้าวให้พิมเป็นสั่งข้าวเหรอส่งข้าวเอ่อช่างมาเถอะค่ะไม่ต้องไปสนใจหรอคกค่ะผมจะเพิ่มพนะิมนี่ไงโทรมาอีกละไอคนนี้แหละฮัลโหลฮัลโหล,โหลป๊อบเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ตอีไม่รู้ว่าแกอยู่ด้วยกับข้าวมาแค่ของคนคนเดียวแต่ว่าตอนนี้ฉันไปซื้อเพิ่มให้กล่องนึงแล้วนะของแกเป็นกล่องนะเป็นข้าวกล่องส่วนที่เป็นเป็่นตัวของพิมพ์นะยังไงก็ฝากแกช่วยดูพิมพ์ให้กินข้าวหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะหิวอีกได้ นนเฮ้ยเดี๋ยวๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาคันบ้าเลยนะครั้งนี้นั่นน่ะดิทั้งบ้าทั้งเพี้ยนอ่ะบ้าแต่เสียงมันคุ้นๆเหมือนไอ้ปิงเพื่อนพี่นะเนี่ยคล้ายๆมั้ยคะในที่สุดสองคนนั้นก็คืนดีกันจริงๆสักที <S <S 1> <S 1> แบบเนี้ยพิมพ์ก็มีคนที่คอยดูแลแล้วสิ <S <S ดีใจกับพิมพ์ด้วยจริงๆเลย ดีใจกับพี่วิงจริงเลยฉันตาตาขับเ้าขาพูมีรักเรา俩มันล่าพไมีรักเราน